สำหรับคนที่ นั่งหน้าจอมาทั้งวันอะนะแล้วแบบ โอ้ยไหล่ห่อ นะมีวิธีการมาให้ค่ะ ลูกบอลนี้ยังคงธีมลูกบอลนี้อยู่นะนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้ต้องการที่จะ เขาเรียกอะไรอะเปิดอกนะคะ stretch chest muscles นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะยืดอกโดยที่ไม่ให้เราแอ่นหลังแทนเนี่ยนะเราจะเผลอบ่อยมากเลยนะถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่นั่งเยอะๆอะจะมีลักษณะเชิงกรานเนี่ยมันจะกระดกอยู่แล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราจะแอ่นอกเนี่ยบางทีเราจะไปเผลอ แอ่นหลังแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ลูกบอลอันเนี้ยนะเอาไว้เพื่อประโยชน์นี้แหละ นะคะก็ จะให้ดูว่า อกตึงแค่ไหนคนอกตึงสาธิตเองเลยนะคะเอาลูกบอลดันเอาไว้เพื่อป้องกันเนี้ยนะเราก็ lean against ลูกบอลเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ค่อยๆ อ้อ อ้อ เนี่ยเราก็เป็นการ stretch กล้ามเนื้อหน้าอกของเราได้นะคะ ถ้าจะให้ท้าทายหนักขึ้นไปอีก เอามือข้างนี้ไปแตะ ผนัง เหนือไหล่อีกข้างหนึ่งลองทำกัน นะเพราะเราจะได้ยืดตรงนี้ด้วย นะคะ โอ้ย เราจะรู้สึกว่ามันยืดมากนะ อีกข้างหนึ่ง โอ้ย ยืดมากจริงๆรู้สึกว่ามันสเตรชไปหมดเลยอะนะคะ พยายามยืดเนี่ยยืดให้มันได้หลายๆมุมนะคะไปเรื่อยๆอะนะเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าตัวเราเนี่ย มันห่อในมุมไหนนะร่างกายมันไม่ใช่แค่ หน้าหลังซ้ายขวาโอ๊ยเราบิดกันทีเนี่ย เยอะแยะมากเพราะฉะนั้นนะพยายามเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆให้มันขึ้นมั่งสูงมั่งต่ำมั่ง left right center high low เอาให้มันไปให้มันกลมกลึงที่สุดอะ